สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการเปิดกรุมวยไชยา ซึ่งทางบ้านช่างไทยและก็โรงพยาบาลพญาไทศรีราชา ได้ร่วมมือกันจัดทำขึ้นออกทาง YouTube นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่สาม ตอนที่แล้วเราพูดถึง การเดิน การยกการย่างคร่าวๆยังไม่ละเอียดนะครับ ตอนนี้เราจะหยิบยก เอาท่าทาง หรือว่า เขาเรียกกันว่าแม่ไม้หรือท่าครูอันนั้นเนี่ย เอามาให้ท่านผู้ชมได้ ศึกษาว่า แนวป้องกันของท่าครูเนี่ย มีประโยชน์ พลิกนิดเดียวยกนิดนึง ก็สามารถ ป้องกันตัวได้ หรืออย่างที่เขาเรียกว่า มวยไชยานั้นเหมือนหนามทุเรียน มันเหมือนหนามทุเรียนตรงไหนนะครับ ตรงไหนที่ว่า เป็นประโยชน์รับและจะต่อเติมอย่างไร จริงๆแล้วนะครับมวยเนี่ย นิดเดียว คือความฉลาด เราใช้ระยะ ใช้จังหวะที่เขาทำเรา ระยะเดียวกัน เราไม่ปล่อยให้นาทีทองนั้นเสียไป นะครับ เขาชกเราอาศัยจังหวะที่เขาชกเราตอบโต้เขา ด้วยการป้องกันพร้อมตอบโต้ เพราะมวยไชยาเนี่ย มีการป้องกันพร้อมตอบโต้ นะครับ ป้องกันแล้วตอบโต้ติดตามซ้ำเติม ทีนี้ในวันนี้นะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมเนี่ย ได้รู้จักกับการ ป้องกันแล้วตอบ มันจะเจ็บเจ็บแสบสำหรับผู้ที่ เข้ากระทำเรา นะครับ เราจะป้องกันด้วยอะไร เราจะป้องกันด้วยการยก ถ้าครูอย่างนี้ใช่ไหมครับ เขาชกมา แค่ยกขึ้นไปแค่นี้เห็นไหมฮะ หมัดเขาจะมาตำกับศอกเรา นะ ถ้าชกเหวี่ยงมา ก็แค่นี้ เห็นไหมฮะ เหวี่ยงข้างนี้มาก็แค่นี้ แนวป้องกันของไชยาเนี่ยอันนี้เรียกว่าป้องปัดปิดเปิดอันนี้คือป้องนะครับ อ่า อันนี้คือปิดนี่คือปิด นี่คือเปิดเปิดหรือ นี่ก็เรียกว่าเปิดนี่ก็เรียกว่าเปิด นะฮะคือเราเปิดขึ้นไป นะเราเปิดไม่จำเป็นต้องอย่างนี้นะฮะ ถ้าอย่างเงี้ยอ่า พลิกเท่านั้นเอง พลิกแค่นี้เอง อ้าวทีนี้เราจะมาดูการป้องกันตัวด้วยท่าครูนะครับ นี่คือท่าครูหรือแม่ไม้นะฮะ อันนี้คือลักษณะของการป้อง ก็คือป้องเอาไว้ป้องกันเอาไว้อันนี้คือการป้องกันนะครับ เราจะใช้ท่าป้องนี่แหละยกขึ้นไป จดท่าไหนก็ยกขึ้นไปสูงระดับจมูก จะป้องกันหมัดตรงนะครับหมัดตรงโดย หมัดหน้าก็ใช้ได้นะครับเพราะความเร็วเท่ากัน เขาสลัดมาแค่คืบเรายกไปก็แค่คืบนะดูนะฮะ ชกหมัดหน้า หรือหมัดยับนั่นเองยกขึ้นไปรับอย่างนี้นะฮะ ใครบอกไม่ทันก็ไม่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเพราะว่ามันมันแค่ยกแขนเขาต่อยมาเราแค่ยกแขน อ่า อันนี้พอเขากระแทกหมัดหลังเราแค่ พลิกศอกเดิม รับ ฮะ อันนี้คือข้อดีของ ท่าครูหรือท่าแม่ไม้นะฮะ อ้าวอันนี้เหลี่ยมขวาเราพลิกเหลี่ยมขวาทั้งสองคนพลิกปึ๊บ หมัดหน้าก่อนนะฮะ พอหมัดหน้าชกปั๊บ ยกแขนขึ้นไปรับเห็นไหมฮะ พอชกอีกหมัดหนึ่งก็ เออมันก็ไม่มีทางเข้า เพราะท่าป้องเนี่ยมันป้องกันอยู่นะครับท่าป้องมันป้องกันอยู่ ทีนี้ ให้ เราสังเกตว่า ถ้าเราจะใช้ การยกขึ้นไปรับ แล้วก็ พอเขากระแทกมา เรายกแขนล่าง ขึ้นไปรับเหมือนท่าพันหมัดก็ได้เหมือนกันดูเหลี่ยมซ้ายนะฮะยกเหลี่ยมซ้ายพลึบพลิกนะฮะ ทีนี้ พอทิ่มซ้ายกระแทกขวาเลยนะครับ ยกศอกซ้ายแล้วก็พันศอกขวาไปรับหมัดขวานะครับอ้าวทำ ปั้ง ปั้งอ่าอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าดูอีกทีนะครับ ดูอีกทีนะครับ ปั้ง ปั้งเห็นไหมครับ อ่านี่พลิกเหลี่ยมขวานะครับปึ๊บ อ้าวดูอีกทีนะครับยกด้วยท่าครูขึ้นไปยกรับกระแทกก็พลิกเหลี่ยมสลับหมัดพันแขนขึ้นไปรับนะครับ เอาอีกทีนะครับ ชก ยกรับแล้วก็พลิกสลับขึ้นไปรับ จะทำให้คู่ต่อสู้เกิดความเจ็บปวด นะฮะถ้าหมัดเปล่านะครับถ้าใส่นวมนี่อาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่ ใส่นวมนี่ก็ป้องกันไม่ให้โดนหน้าเราได้นะครับ หรือ จดอย่างนี้ เขาชกมา เราก็ยกขึ้นไปอย่างนี้ เขาเรียกว่าทัดมาลา ทัดมาลาซ้ายทัดมาลาขวาเราจะ ใช้ท่า ทัดมาลา ทัดมาลาอย่าไปป้องกันแยบ เพราะบางทีแยบมันเร็ว มันเร็วนะฮะมันเร็ว มันต้อง ชำนาญหรือล่อเขาจริงๆถึงจะใช้ได้ เพราะว่าการที่เอา แขนไปทบที่หูเนี่ย มันดูจะช้ากว่าการยืดหมัดเข้ามาที่หน้าเรา สมมุติว่า ชก นั่นแหละอย่างนั้นแหละอธิบายให้คนเข้าใจง่ายๆก่อนว่าเวลาฝึกแล้วเนี่ยเราจะ เรามีเจตนาจะรับตรงไหน อ่าเราอยู่ที่การ ตั้ง ตั้งจดมวยของเรา คือเราจดมวยไม่ได้เปิดหน้ามากศอกก็จะไปตำหมัดเขา นะครับมาดูอีกทีนะครับ จดมวยธรรมดา พอเขาชกมาเราก็ยกศอกทัดมาลาขึ้นไปรับ อันนี้ศอกจะไปตำหมัดเขานะฮะ แต่อย่าไปใช้กับหมัดหน้าเพราะหมัดหน้ามันเร็ว มันเร็วมันเร็วนะฮะหมัดหน้านี่เร็วยกไม่ทันแล้วครับศอกทัดมาลา อ้าว นี่ดูอีกทีนะครับ ยกรับ โอ้เห็นไหมฮะ อ่าพลิกอีกเหลี่ยมหนึ่งพลิกอีกเหลี่ยมหนึ่งพลิกเหลี่ยมเหลี่ยมซ้ายนะฮะยกรับอ่าเอาข้างรับข้างเดียวกันก่อน อ่าแล้วก็อีกทีนะครับดูอีกทีหนึ่ง ยกรับ ปุ๊บ ทีนี้ถ้าเกิดเขาชก หมัดหลังแล้วก็ชกหมัดหลังมาอีกทีหนึ่งเหมือนกับกระแทกหมัดขวากระแทกหมัดซ้าย เราเอาข้างเดียวกันนี่แหละพลิกรับได้ อย่างเมื่อกี้แต่ว่า อันเนี้ยเราจะทัดมาลาสลับรับเลยนะฮะสลับซ้ายขวารับเลยอ้าวเหลี่ยมซ้ายอีกทีหนึ่ง ชกขวาชกซ้าย ปั้งปั้ง เห็นไหมฮะ เอาอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งนะฮะ ชกขวาชกซ้าย ปั้ง ปั้ง อ่าพลิก ปึ๊บอ่านี่ชกซ้ายชกขวา ปัง ปัง อันนี้เป็นการจดมวยที่ต้องการให้ศอกกระแทกหน้าหมัด ของคู่ต่อสู้นะฮะ ทีนี้เราต้องการที่จะ ให้ศอกเข้าไปกระแทกจมูกคู่ต่อสู้กระแทกหน้ากระแทกวางคิ้วอะไรก็แล้วแต่ นะครับเราจะใช้วิธีนี้นะครับ อ้าวจดมวยล่อไว้เลยจดมวยดีๆล่อไว้ พอเขาชกหมัดหลังปั๊บ หนึ่งนะฮะทัดมาลามันจะไม่กระแทกหน้าหมัดแล้วเพราะว่ามัน เขาชกมาแล้วครึ่งหนึ่ง มันจะยกปัดแขนเขาแล้วเป็นรางให้เขาลากตาม แรงเขาเนี่ย ศอกแล้วก็จะถลายเข้าไป กระทบดั้งจมูกกระทบวางคิ้วหรือกระทบเบ้าตาคู่ต่อสู้ ทำให้เกิด บาดแผลได้นะครับ ดูอีกทีนะครับ ล่อเยอะๆนะฮะ อ่าอันนี้ ชกมาก็ ยกมันจะถลายเข้าไป ลูกนี้นะถลายเข้าไปโดยอัตโนมัติ อ่าเหลี่ยมซ้ายนะฮะเหลี่ยมซ้ายพลิก อ่าล่อเยอะๆนะฮะล่อเยอะๆ พอชกปั๊บ ยก ต่ำเข้าไป ยก เอ๊บ ต่ำเข้าไป พอเรายกแล้วมือเราไปที่หูมันก็จะเป็นรางให้เขาไหลตามนะฮะ ทัดมาลาป้องกันหมัดเวียง เวียงมา ปังเวียงอีกข้างหนึ่ง ปัง อ่าเวียงข้างเอาขวารับ ปัง เวียงข้างพลิกขวารับ ปังเห็นไหมฮะป้องกันหมัดเวียง จูบศอก อ่าจูบศอกหลังมือ ต้องติดหู นะฮะต้องติดหู โอกาสต่อไปจะอธิบายว่าทำไมต้องติดหูนะครับวันนี้ ให้ฝึกอย่างนี้ก่อนมือนี้ปิด นะฮะปิดนม มือซ้ายปิดนมขวาอย่าห่างให้ ใกล้หรือหรือให้ให้แนบเลย นะฮะมือซ้าย อ่าหลังมือซ้ายติดหูขวา ศอกตรงจมูกมือขวาแนบราวนมซ้ายนะครับ จูบศอกเนี่ยเหมือนกัน อ่าเราจดธรรมดาอย่างนี้นะ พอเขาชกมาเนี่ย การยกศอกขึ้นไปมันจะตำหน้าหมัดพอดีเพราะเราจดเหมือนกันคือเราจดในแนวในแนวไม่ได้ล่อนะฮะลูกจูบศอกเนี่ยนะฮะ สามารถ ให้ศอก กระทบหน้าหมัดเหมือนกับทัดมาลาเมื่อกี้ เพราะว่าเราจด ธรรมดาเราจดมวยไชยาโดยที่ไม่ได้ล่ออะไรนะฮะมันล่อโดยธรรมชาติ นะหยีชกช้าๆหมัดขวาปึ๊บมันก็จะไปตำศอก เห็นไหมฮะ มือที่ปิดหน้าอกพาดลงมาเนี่ย ปิดราวนมพาดเฉียงลงมันจะปิดอวัยวะอันตราย ซึ่งถ้าเขาชกแล้วเตะตามก็จะไม่เข้า หรือชกแล้วเข่า ก็จะสามารถป้องกันได้นะฮะ อ่ะดูอีกที ชก โอ้เห็นไหมฮะ อ่ะพอชก ยกขึ้นไปรับ เห็นไหมฮะชกยกขึ้นไปรับ มันจะกระแทก หมัดคู่ต่อสู้ นะครับกระแทกหมัดคู่ต่อสู้เอาอีกทีครับ ศอกกระแทกหน้าหมัดคู่ต่อสู้ โอ้ เห็นไหมฮะ ถ้ายกช้ามันก็จะกระแทกนิ้วชี้ มันก็จะปัดนิ้วชี้หรือปัดหมัดออกไปก็ทำให้เจ็บถ้าเป็นหมัดเปล่านะฮะเป็นหมัดเปล่าทำให้เจ็บ อ้าวจูบศอกป้องกันหมัดเวียง จูบศอกป้องกันหมัดเวียง บัง เวียงข้างหนึ่งเอาศอกซ้ายรับ อ่าอันนี้รับก็ได้แต่อยากให้อย่างนี้ดีกว่า เอาศอกขวาพลิกเวียงปัง ศอกซ้ายพลิก ปังศอกขวาพลิก ปังศอกซ้ายพลิก ปังศอกมันจะไปตำแขนคู่ต่อสู้จูบศอกป้องกันหมัดเหวี่ยง ทีนี้ถ้าเขาเหวี่ยงสั้น อ่าเหวี่ยงสั้น เหวี่ยงสั้นเราจะใช้ ลูกจูบศอกไม่ได้นะฮะไม่ได้เด็ดขาด เพราะเหวี่ยงสั้นเนี่ย ระยะจูบศอกมันต้องจูบเข้าไปที่หน้าเขาถึงจะได้นะฮะ ถ้าเหวี่ยงสั้นเนี่ยจะไปกระแทกแขนเขาเนี่ย เราต้อง นะครับ ใช้ทัดมาลา แขนตรงกันข้ามเขาเหวี่ยงสั้นขวามาเรายกทัดมาลาซ้ายเอาเหวี่ยงสั้นขวามา ปั้งเห็นไหมฮะ อ่าอันนี้นะฮะเพราะถ้าเราพลิกขวารับเนี่ย เกรงว่ามันจะไม่ทัน เกรงว่ามันจะไม่ทันอันนี้นะฮะ อ่าเหวี่ยงสั้นซ้ายมา ปุ๊บ เห็นไหมฮะ เหวี่ยงสั้นขวามาปุ๊บอ่าเหวี่ยงสั้นซ้ายมา ปุ๊บอ่าตัวให้โน้มไปข้างหน้านะฮะตัวให้โน้มไปข้างหน้า อันนี้คือการป้องกันตัวด้วยท่าครู ยังมีลูกปัดอีก ลูกปัดก็ปัดจดอย่างนี้ปั๊บเป็นป้องใช่ไหมฮะ พอเขาต่อยหน้าเรามา อันนี้คือปัด ปัดให้ข้อมือ ถ้าเราปัดลึก ใช่ไหมฮะ เราปัดลึกเนี่ย ก็หมายความว่า มันเข้ามาระยะนี้แล้ว ถ้าเขาชกหน้าเราเราปัดแค่นี้ ปัดแค่นี้ หรือเขาชกเหวี่ยงเขาชกเหวี่ยงมาถ้าเราไปตบลึกเนี่ยตรงนี้มันก็งอโดนได้ ตบแค่ข้อมือ เป็นของจริงแล้วก็สับปั้งสับปั้ง อ่าทีนี้เราจะมาดูปัดแมงวัน จริงๆแล้วปัดแมงวันเนี่ยนะฮะ สามารถ ป้องกันหมัดแย็บได้ด้วย เพราะเราแค่ปัดออกไป อ่าสมมุติว่า ทิ่มหมัดขวาจิกเอาหมัดซ้ายปัดอ่านั่นแหละปัดแมงวันเนี่ย สามารถป้องกันหมัดหมัดทิ่มที่ที่เรียกว่าหมัดแย็บเนี่ย ได้ด้วยนะฮะ อ้าวอันนี้พลิกเหลี่ยมพลิก ปึ๊บอ่าทิ่มซ้ายเอาขวาปัด ปึ๊บ อ่า ถ้าถ้าเราปัดแบบนี้เขาก็จะเซตามแรงปัด แต่ถ้าเราปัดให้เขาถลายนิดเดียว เขาก็จะ ให้เราเอื้อในการใช้ลูกไม้ต่อไป ยับทิ่มซ้ายปัดนิดเดียว ปึ๊บ เวียงศอกซ้ายเออ <laughs> นั่นแหละ อันนี้แหละเพราะมันถลายเข้ามา แต่ถ้าเราปัดอย่างนี้มันหมุนเหวี่ยงไม่โดนนะเอามาอีกทีนึง ปัด ปึ๊บเหวี่ยงศอกปั้ง เห็นไหมฮะจะต่อเติมอะไรได้หมด พลิก พอทิ่มขวาเอาซ้ายปัดแล้วเหวี่ยงศอกขวาดูนะทิ่มขวา ปัดเหวี่ยงศอกปั้งเพราะมันถลายปัดให้ถลายนะฮะปัดให้ถลาย อันนี้ปัดให้หมุน อ่ะปัดให้หมุนปัดให้หมุน ทิ่ม ปั้ง ลูกศอกใช้ไม่ได้แล้วนะฮะระยะของมันเนี่ย ไม่พอ มีเข่ากับมีแข้งนั่นเองที่จะใช้ได้ต่อไป นะฮะเตะเข้าไปลำตัว นะครับเตะขวาเข้าไปลำตัวปั้งเห็นไหมฮะ อันนี้อธิบายให้เข้าใจและให้มีความรู้สึกว่าการป้องกันเนี่ยมันง่ายต่อการตอบโต้ นะครับอ่าดูอีกทีนะครับ ดูอีกทีนะครับ อ่าปัด ปั้งนะเขาหมุนปั๊บเตะเปี้ยง คือถ้าเราปัดแรงอ่ะมันจะหมุนตามแรงนะฮะ อ่าอันนี้พลิกเหลี่ยมปัด พลิกเหลี่ยมเพิ่ม อ่าทิ่ม ปัดเตะเปี้ยง อ่าทีนี้ ปัดเนี่ยมันมีปัดนอกปัดใน นะครับ ปัดในปัดในเราสมมุติว่า อ่า เขาทิ่มมาเนี่ยเราปัดในไม่ได้นะฮะไม่ได้อย่าไปใช้ปัดในเพราะปัดในเนี่ยมือที่อยู่หน้าของเรามันต้องล้วง เราก็รู้รู้อยู่เองมันล้วงลำบาก ต้องใช้กับปัดกระแทกปัดในนะครับหรือว่าหยีกระแทกขวาเข้าไปที่หน้ากิ๊ก ปั้งอ่ากระแทกซ้ายปัดใน ปั้งกระแทกขวาปัดใน ปั้งกระแทกซ้ายปัดในปั้ง สามารถติดตามซ้ำเติมได้ ด้วยการฟาดสันแขนสับสันแขนนะครับฟาดสันแขนปั้งสับสันแขนปั้งเห็นไหมฮะ อ่ะดูอีกทีดูอีกทีนะฮะ อ่า กระแทกขวาปัดในปั้งฟาดสันแขนขวาสับสันแขนซ้ายปั้ง ปึ๊บฟาดปั้งสับเปี้ยงเห็นไหมฮะ อ้าวซ้าย ปั้ง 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 แล้วยังมีป้องกันต่อยท้อง นะฮะต่อยท้อง ต่อยท้องมาเราย่อ เอาท่าครูเนี่ย เอาแหลมแหลมเนี่ยเข้าไปกระทบแขนคู่ต่อสู้ ซึ่งจะไม่เคยเห็นนะฮะ ปั้งเห็นไหมฮะแขนเขาย่อมเจ็บแล้ว ถ้าชกท้องทางนี้มาก็แค่นี้ <laughs> โดนโดนตลอดนะฮะ ชกทางชกขวามาก็กดกดกดลงมานี้ก็ได้พลิกอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ เท่านั้นเองนะครับชกท้องหงายหมัดงัดชกท้องย่อลงไปเออเออนั่นแหละฮะย่อลงไปแล้วยืดขึ้นอ่าดูอีกทีนะครับ ย่อกดลงปั้งยืดขึ้นอาศัยแรงของเขานั่นแหละสะท้อนกลับไปที่คางที่ปลายคางคู่ต่อสู้นะฮะ พลิก อ่าชกซ้ายย่อกด ปั้งปั้ง อ่า เอาอีกทีหนึ่งนะฮะ ย่อกด ปั้ง ปั้ง เห็นไหมฮะ เขาก็จะเสียแขน นะครับเสียแขนไป โดนบ่อยๆ โดนซ้ำๆความเจ็บปวด ก็จะบั่นทอนแรงของเขาด้วยนะครับอันนี้คือส่วนบน ส่วนบนนะฮะกันได้ทั้งศอก แต่อันนี้เอาแค่หมัดก่อนนะเอาแค่หมัดก่อน อ่ะส่วนล่าง ส่วนล่างเอากันเตะก่อนนะฮะ ถ้าเขาเตะมาเนี่ยเขาเตะมา เขาเตะมาเรายกเข่าทบ ให้เยอะที่สุด วันนี้เอาเอาง่ายๆก่อนนะครับคือท่านอย่าไปอย่าไปคิดว่าโอ้ยมันมีอีกหลายอย่างนะจะเข้ามาทำเอาเอาง่ายๆผมสอนง่ายๆก่อนให้ท่านลองฝึกง่ายๆก่อน ถือว่าเขา เขาเตะขวาให้เรายกเข่าขวา ทบขาให้มากที่สุด นะครับ ทบให้มากที่สุด งัดหลังเท้า งัดหลังเท้ากระดูกตรงนี้ เข้าไปกระทบ หน้าแข้ง นะครับจะทำให้หน้าแข้งเขาเจ็บ หรือ ข้างซ้าย กระทบหน้าแข้งขวาข้างขวากระทบหน้าแข้งซ้าย ถ้าเอาขวากับขวา เขาจะยิ่งเจ็บหนัก เขาเตะขวาเรายัด เข่าขวา เขาเตะขวาใช่ไหมเรายกยัดเข้าไปตรงนี้ อย่าไปยัดหน้าแข้งยัดเข้าไปตรงนี้ ยัดเข้าไปตรงนี้ ยัดแล้วสามารถตอบโต้ได้ด้วยนะครับ ตอบโต้ได้อีกด้วย การที่เรายกรับเนี่ย ป้องกันพร้อมตอบโต้ อ่าทีนี้มาก็ป้องกันเตะป้องกันเตะ เตะขวายกซ้ายรับปั้งเห็นไหมครับ รับแล้วก็ตอบต่อไปด้วยการถีบเข้าขายืนอ่าดูอีกทีนะฮะ ยกซ้ายรับ ปั้ง ถีบเปี้ยงเห็นไหมฮะถีบขายืน อ้าวข้างขวาเหลี่ยมขวาพลิกเพิ่ม เตะซ้ายยกขวารับ ปั้งถีบขายืนเปี้ยง ถีบเข้าข้อพับอ่าข้อพับเข่าพอดีนะฮะลูกนี้ จะได้ผล จะได้ผลนะครับ อ่าทีนี้ เรามาดูยก อยู่เหลี่ยมเดียวกันให้เหลี่ยมเดียวกันเหลี่ยมอ่า พอเตะขวายกเข่าขวากระแทกขาเข้าไปแล้วถีบปั้งถีบเปี้ยงเห็นไหมฮะ อ่าเอาอีกทีนะครับ ยกเข่าขวารับเตะขวารับยกเข่าทะแยงมุมสี่ห้าองศาแล้วถีบขายืน อ่าระยะเดียวกันเราอย่าให้เสียโอกาสนะฮะ อ่าพลิก ปึ๊บ อ่าเตะซ้ายยกเข่าซ้ายกระแทกเข้าไปปั้งถีบเปี้ยง แรงของเขาสะท้อนกลับไปที่ขาของเขานะฮะเอาดูอีกทีนะครับ เตะยกรับ ปั้ง ปั้ง เห็นไหมฮะลูกนี้ ป้องกันพร้อมตอบโต้ เราจะติดตามซ้ำเติม ได้เพราะเรารับดี นะครับเรามีการวางแผนที่ดี มีความ เขาเรียกว่า ฉลาด ในการ ใช้อวัยวะของเราเนี่ย ให้เป็น องครักษ์คุ้มกันตัวเราเอง เพราะคนที่เขาทำเรามาเนี่ยเขายื่นแขนมา อย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นน่ะคือแขนไม่ใช่ไม้ไม่ใช่เหล็ก แขนมีความเจ็บปวด นะฮะ โดนเข้าไปโดนสับเข้าไปโดนหมัดเข้าไป ความเจ็บปวดย่อมบั่นทอนแรงของคู่ต่อสู้ของเรา ขาก็ไม่ใช่เหล็ก เขายื่นมา เรารับเข้าไป เขาก็ต้องเจ็บ อ่าอันนี้พูดถึงการเตะก่อนนะครับ คราวหน้า นะครับคราวหน้าเราจะมาพูด ถึงในรายละเอียด ขั้นตอนการย่างสามขุมมีกี่ชนิด การพาแนวป้องกันเคลื่อนที่ไป นะครับคราวหน้าก็อย่าพลาดอีกเช่นเคยนะครับ ก็ก่อนจากกันในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทางโรงพยาบาลพญาไทศรีราชานะครับที่ได้ ให้การสนับสนุนรายการเปิดกรุมวยไชยาทาง YouTube เป็นอย่างดีนะโอกาสนี้นะครับ เจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ ทะเลบนน้ำไม่มีทางเป็น ได้ รับยังไม่ดีตอกไปมันก็เก้เก้กังกัง